ไปออกรายการลุยชนข่าวแล้วก็รายการพิเศษช่องแปดเขาจัดขึ้นมานะก็ปรากฏว่าวันนี้พิธาก็ไม่ได้เป็นนายก ก็เป็นอย่างที่แม่บอกไง บอกว่าเด็กยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมหน่อมแนม เหลี่ยมคูการเมืองไม่มีเสือสิงห์กระทิงแรดทั้งนั้นในสภา บอกว่าจะหวังพึ่งประชาชนเป็นหลักมันจะพึ่งได้ยังไง เพราะว่าในสภาตอนนี้หาเสียงกับประชาชนมันจบแล้ว ในสภาคุณต้องไปคุยกับพรรคการเมืองถ้าคุณไม่หวังพึ่งเสียงสวคุณก็ต้องเอาพรรคการเมืองเข้าไปร่วม เพราะวันนี้เขาได้สามร้อยยี่สิบสามใช่ไหมสวลาออกไปคนหนึ่งก็สามร้อยเจ็ดห้า สามร้อยเจ็ดห้าเนี่ย ลบด้วยสามร้อยยี่สิบสามมันเท่าไหร่ขาดอีกกี่คะแนน ห้าสิบสองใช่ไหม ยี่สิบสามอ่ะ ห้าสิบสองคะแนน แล้วถ้าเอาลุงป้อมพลังประชารัฐเข้าไป ก็แบ่งเก้าอี้ให้ลุงป้อมกระทรวงกลาโหม ลุงป้อมเขาก็เอาแล้วกระทรวงกลาโหมให้ลุงป้อม แค่นั้นเอง ลุงป้อมมีสวอยู่ในมืออีกตั้งสองร้อยคน พิธาก็ได้เป็นนายกแล้วแต่มันดื้อไงบอกไปสัญญากับประชาชนไว้ มีลุงไม่มีเรา ไอ้ไอ้ตอนนั้นน่ะมันหาเสียงมันผ่านไปแล้ว มึงต้องไปร่วมรัฐบาลมึงต้องเป็นรัฐบาลให้ได้ อย่าไปเชื่อธนาธรที่ว่ารออีกสี่ปี จะแลนสไลด์มึงบ้าหรือเปล่า ตอนนั้นก็หมายความว่าธนาธรเขาแก้กฎหมายและนิรโทษกรรมและตัวเขาก็มาเป็นนายกเอง ทำไมตอนนี้เป็นรัฐบาลไม่อยากเป็นน่ะ เป็นรัฐบาลก็เป็นสิ จะบอกว่าคราวหน้าก็จะเสนอชื่อพิธาให้พิธาได้เป็นสวมันไม่มีทางโหวตให้แล้วมันได้แค่นี้เอง เราก็ไม่ต้องไปหวังพึ่งสวเราก็เอาสสสิ พลังประชารัฐเขาก็พร้อมเสียบ ไปเจรจาไปคุยเขาเก้าอี้ผลประโยชน์มันลงตัวเขาก็ยอม ก็แม่พูดแล้วมีผิดที่ไหนอ่ะแม่บอก ไม่ได้เป็นนายก หญิงยะโสจองหองไงว่าจะเอาแปดพรรคที่ทำสัตยาบันเนี่ย มันจะเป็นไปได้ยังไง แล้ววันที่สิบเก้าเนี่ย พรรคก้าวไกลพิธาก็ต้องไปคุยกับเพื่อไทยแล้ว ว่าอะ ให้เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลเสนอแคนดิเดตนายกอุ๊งอิ๊ง ป่านนี้ทักษิณเขาก็ดิวแล้วเขาดิวแล้วเขาดิวทั้งภูมิใจไทยเขาดิวทั้งประชาธิปัตย์เอ้ยเขาดิวทั้งไอ้พลังประชารัฐ แล้วที่จะแก้หนึ่งหนึ่งสองอ่ะก็ยังไม่ ก็ยังไม่ต้องแก้ ยังไม่ต้องแก้ เข้าไปเป็นรัฐบาลก่อน แล้วก็ค่อยเสนอวาระก็ได้ คราวที่แล้วอ่ะฉันก็เตือนแกธนาธร ปีหกสองอ่ะบอกให้ร่วมรัฐบาล ถ้าร่วมปุ๊บเธออาจจะได้เป็นรัฐมนตรีด้วย หลายเก้าอี้ด้วยพรรคเธอ เธอก็ไม่ต้องถูกยุบพรรคเธอก็ไม่ต้องถูกหนึ่งหนึ่งสอง แต่เธอก็ดื้อไง คราวนี้ก็ยังจะดื้ออีก ฉันพูดกับเธอพูดทุกวันไลฟ์สดพูดทุกวันบอกว่าไปเชิญพลังประชารัฐมาร่วมรัฐบาล เธอก็บอกว่าเธอจะอิงประชาชน จะอิงประชาชนก็ไปหลอกประชาชนให้มาเคลื่อนไหวแล้วประชาชนก็ติดคุก ฉันน่ะสงสารเพนกวินฉันน่ะสงสารลุงปนัสยาฉันน่ะสงสารไมค์ภัสราวดี โดนคดีกันเต็มเลย ฉันน่ะสงสารไบร์ทชินวัตร แกนนำนนทบุรีโดนคดีเต็มเลยลูกไม่มีเงินกินนมไม่มีเงินค่าผ้าอ้อม และถูกคณะกรรมการสิทธิ์ทิ้งด้วย ไม่มีเงินเสียค่าปรับ และหยก ก็จะต้องติดคุก เสียอนาคตไปเลยอ่ะ และไอ้กลุ่มทะลุวังอีกอ่ะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่กลุ่มทะลุวังอ่ะออกมาโพสต์เลยว่าไม่ได้สังกัดกลุ่มไหนทั้งสิ้น นางคงคิดได้แล้วนางถูกทอดทิ้งไง นักการเมืองมันเหี้ยมันหลอกใช้ พอมันได้รับเลือกตั้งมันก็ดังมีเงินเดือนตั้งหลายแสน มีคน ให้หน้าให้ตา อืม นี่ เขาบอกอย่าเพิ่งสิ้นหวังและยอมแพ้ถ้าประเทศนี้ยังไม่ได้ประชาธิปไตยกลับคืนมา ก็จะเห็นพวกเราเลยติดตามไว้อย่างใกล้ชิดช่วงนี้จะตื่นเต้นหน่อยว่าจะแจ้งหน้าเพจอีกครั้ง พวกที่จะเอามาเคลื่อนไหวคิดให้มันดีๆ คนที่ติดคุกคือพวกเธออะนักการเมืองมันไม่ได้ติดคุก ไปดูไบร์ทชินวัตรเป็นตัวอย่างเลยน่าสงสารที่สุด เสร็จนาฆ่าโคถึก เสร็จศึกฆ่าขุนพล พรรคก้าวไกลทั้งพรรคไม่รู้หรือว่ามันต้องได้สามเจ็ดหก บอกว่าจะอาศัยประชาชน มากดดัน เพื่อให้สวเลือกมันเป็นไปไม่ได้สวเหล่านี้เขามีประสบการณ์ชีวิตเขาผ่านร้อนผ่านหนาวเขามีตำแหน่งใหญ่โตเขามีธุรกิจใหญ่โต แจสซี่กิรณานี่สวยมากนะ เนี่ยแจสซี่อ่ะ เข้า top ห้าแหละ เข้า top ห้าเลยแจสซี่กิรณา เข้า top ห้านางสวยมาก เกมการเมืองพลิกโผได้เสมอ บอกวันนี้จะไม่จบลุ้นอีกหลายช็อตหมอปลายพยากรณ์นายกคนใหม่อักษรพาพอผ่าน ใครวะอุ้งอิงหรือเปล่า อุ้งอิงหรือเปล่าหรือว่าพีรพันธ์ หรือว่าจะเป็นพีรพันธ์เสียงข้างน้อยเขาจะชูพีรพันธ์หรือเปล่า เพราะมันเป็นไวรัลใน ติ๊กต็อก อีหมอปลายนี่ก็เปลี่ยนทุกวัน เดี๋ยววันนั้นไปออกกับกับไอ้นั่นอ่ะ ออกกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็บอกว่าหน้าปลุกหมายถึงเศรษฐาเพราะวันนี้เปลี่ยนเป็นพอพานละ โลกออนไลน์ตามหาสวดิเรกฤทธิ์บอกโหวตพิธาแต่วันจริงไม่มา <laughs> ไม่เป็นไรหรอกเขายังมีโหวตอีกหลายรอบ โหวตอีกหลายรอบบิ๊กตู่จะอยู่เลยกันยาเลยแหละ โหวตไปเรื่อยๆ โหวตไปเรื่อยๆจนกว่าสวจะหมดวาระ คือวันเนี้ย ฝ่ายความมั่นคงก็คิดว่าม็อบจะออกมา เป็นล้านคนแล้วไม่มี หน้ารัฐสภาหย่อมเดียวหน้าเก่าๆ หย่อมเดียวเท่านั้นเอง ปากฉันนะพะล่วง มันเด้อธนาธรนะเด้อ ช่อก็เด้อปิยบุตรก็เด้อ บอกว่าถ้ามันไม่ได้เป็นนายกมีราคาที่จะต้องเสีย มันบอกบ่าแข็งก็เป็นผู้ชายแต่พอพานบ่าแข็ง มีอำนาจยศอยู่แล้วใครวะ คือคราวหน้าเนี่ยถ้ายังจะส่งพิธาเข้ามันก็เป็นแบบเนี้ย คราวหน้าก็เป็นสิทธิ์ของพรรคที่สองแล้วก็คืออุ๊งอิ๊งไง ทักษิณเขาก็เจรจากับพลังประชารัฐเขาก็เจรจากับภูมิใจไทยแล้ว เพียงแต่ต้องแบ่งเก้าอี้ให้เขา ถ้าภูมิใจไทยมาเจ็ดสิบที่นั่งอ่ะชนะขาดลอยไม่ต้องง้อสว แต่ต้องให้เก้าอี้เขาสองกระทรวงคือคมนาคมกับกระทรวงสาธารณสุข เขาบอกด่วน ดำส้มวุ่นชายวัยรุ่นเตะกวยเครื่องป้ายเครียดสวอภิปรายไม่ไว้วางใจพิธา เขาตกลงกันในสภาเราต้องยอมรับกติกา ต้องยอมรับกติกา เออ ปานปานชีวาศิลปินใหม่ค่ายซัวได้รางวัลลูกกตัญญูสองห้าหกหก หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู ก็มูฮัมหมัดนอวทาเขาบอกแล้วไงวันที่สิบเก้าจะมีโหวตอีกไง เขาจะส่งพิธาโหวตไปเรื่อยๆก็ได้ โหวตไปเรื่อยๆนั่นน่ะกว่าจะมีรัฐบาลใหม่ก็เลยกันยา ประวุฒิประยุทธ์ก็อยู่ในตำแหน่งนานๆ วันนี้มีสวเลือก พิธาสิบสามคนมีวันชัยสอนสิริเลือกด้วยนะ แต่ก็ไม่สามารถทำให้ชนะได้ ไม่สามารถทำให้ชนะได้ อืม พิธาเขาหวังไงว่า จะได้ ได้คน มาชุมนุมเป็นล้านทั่วประเทศเป็นออร์แกนิกสิบกว่าล้านไม่มีเลยเงียบสงัดเงียบสงบ ไม่มีเลย แม่ปุ้ยเปยนางงาม เอ็ม ยู ที มีม้ามืดพร้อมรับดราม่ายันหานางงามพร้อมใช้ รับทราบเรื่องนางงามหายไปห้าจังหวัดบอกว่าไม่มีล็อกมง พิธาลั่นบอกไม่ยอมแพ้โหวตครั้งหน้าจะต้องมียุทธศาสตร์รวบเรียงสวใหม่ต่อไป ขอบคุณสิบสามเสียงที่กล้าหาญโหวตนายก
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีจริงๆ และก็ ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง ที่วันนี้ มาติดตามและสนับสนุน คุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบครับ พี่น้อง ที่ได้เห็น ใน
คุณเกตชนทิชาแจ้งเร็วนะครับ ก็มา
ค่ะ สมพรใจยิ้มบอกวันนี้แม่ไปออกรายการตอบคำถามคุณพุทธได้ยุดยอดมากเลยค่ะมั่นใจเฉียบขาด ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณจริงๆค่ะ อืม พิธาขอบคุณสิบสามสวกล้าหาญโหวตนายกตามฉันทามติประชาชนประกาศยอมรับไม่ยอมแพ้เตรียมวางยุทธศาสตร์เลือกนายกรอบสอง อ่ะมาดูม็อบตอนแรกฝ่ายความมั่นคงเขาเขาคาดว่าจะมากันเป็นเรือนล้านไง สิบสี่กลุ่มเนี่ยมาแค่นี้คุณผู้ชม ออฟสุรศักดิ์บอกแม่รีบซื้อลอตเตอรี่สามสองสี่ สามสองสี่ มันสามร้อยยี่สิบสามเองไม่ใช่เหรอ สามร้อยยี่สิบสามไม่ใช่เหรอ วันเนี้ยสามร้อยยี่สิบสามใช่ไหม นี่ก็นัดชุมนุมใหญ่นะ พรุ่งนี้พร้อมเพรียงกันสิบสี่กรกฎาคม สิบแปดน.หน้าลานหอศิลป์ บี เอ ซี ซี ชุมนุมใหญ่ก็นัดชุมนุมใหญ่พรุ่งนี้นะเยาวรุ่นทะลุแก๊ส หกโมงเย็นค่ะคุณผู้ชม นี่ก็นัดกันพรุ่งนี้ค่ะ ชุมนุมใหญ่หน้าหอศิลป์กทม นักศึกษาม.ปัตตานีผิดหวังสวไม่โหวตพิธาเป็นนายกทำตัวไม่เห็นหัวประชาชน